เครื่องบินขับไล่ SR หกสิบเก้า เป็นหนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการการบินทหารสมัยใหม่ เนื่องจากมันถูกออกแบบมาเพื่อต่อยอดจากแนวคิดของเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงรุ่นก่อนหน้าอย่าง SR เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ที่เคยสร้างตำนานในสงครามเย็นว่าเป็นเครื่องบินลาดตระเวนที่เร็วที่สุดในโลก การนำชื่อ SR กลับมาใช้อีกครั้งสำหรับ SR หกสิบเก้า จึงสร้างความตื่นเต้นและคาดหวังว่ามันจะเป็นเครื่องบินที่รวมเอาเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้านความเร็ว ความล่องหนและระบบอาวุธขั้นสูงเอาไว้ในลำเดียว จุดเด่นของมันไม่ใช่แค่การบินด้วยความเร็วสูงเพียงอย่างเดียว แต่ยังมุ่งเน้นการผสมผสานระหว่างบทบาทการลาดตระเวน การรบและการโจมตีเชิงลึกในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่โลกการทหารกำลังมองหาอยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้ SR หกสิบเก้า แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นก่อนคือการใช้วัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา โครงสร้างหลักของลำตัวถูกพัฒนาโดยใช้คาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมอลลอยรุ่นใหม่ที่สามารถทนความร้อนจากการเสียดสีกับอากาศที่ความเร็วไฮเปอร์โซนิกได้ เมื่อบินด้วยความเร็วระดับ Mach หกหรือต่ำกว่านั้นเล็กน้อยความร้อนที่เกิดขึ้นกับผิวเครื่องบินสูงเกินกว่าที่วัสดุทั่วไปจะทนได้ แต่การวิจัยวัสดุศาสตร์รุ่นใหม่ช่วยให้ SR หกสิบเก้า สามารถคงรูปและโครงสร้างไว้ได้โดยไม่เสียหาย อีกทั้งยังออกแบบระบบระบายความร้อนในตัวลำที่ซับซ้อนโดยการหมุนเวียนเชื้อเพลิงไฮโดรเจนหรือเชื้อเพลิงพิเศษผ่านท่อหล่อเย็นก่อนเข้าห้องเผาไหม้ สิ่งนี้ไม่เพียงแค่ช่วยลดอุณหภูมิแต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ได้อีกด้วย ด้านการออกแบบแอโรไดนามิกตัวเครื่อง SR หกสิบเก้า มีเส้นสายที่ลู่ลมมากกว่ารุ่น SR เจ็ดสิบเอ็ด ปีกถูกออกแบบให้เป็นลักษณะเดลต้าแบบผสมผสานที่สามารถสร้างแรงยกในความเร็วต่ำได้ดีขึ้นแต่ยังคงประสิทธิภาพในความเร็วสูง การจัดวางช่องอากาศเข้าเครื่องยนต์ก็มีการพัฒนาใหม่ โดยใช้ระบบตัวแปรที่ปรับขนาดและองศาได้เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ความเร็วต่ำจนถึงไฮเปอร์โซนิก ซึ่งนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากในการออกแบบเพราะเครื่องยนต์ทั่วไปไม่สามารถทำงานได้ดีในทุกช่วงความเร็ว หัวใจหลักของ SR หกสิบเก้า อยู่ที่เครื่องยนต์ผสมผสานระหว่างเทอร์โบเจ็ตกับสแครมเจ็ตโดยใช้ระบบไฮบริดที่สามารถเปลี่ยนโหมดการทำงานได้ตามระดับความเร็วที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ เมื่ออยู่ที่ความเร็วต่ำถึงปานกลางจะใช้เทอร์โบเจ็ตเพื่อสร้างแรงขับ แต่เมื่อเข้าสู่ความเร็วเหนือเสียงระดับสูง เครื่องยนต์จะเปลี่ยนเป็นสแครมเจ็ตที่สามารถอัดอากาศเข้าโดยไม่ต้องใช้คอมเพรสเซอร์ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการบินด้วยความเร็วระดับ Mach ห้าถึงหก ความสามารถนี้ทำให้ SR หกสิบเก้า กลายเป็นเครื่องบินที่แทบไม่มีคู่แข่งในด้านความเร็วและความสูงที่สามารถบินได้ นอกจากความเร็วแล้วความล่องหนก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ถูกพัฒนาขึ้น SR หกสิบเก้า ใช้การเคลือบผิวด้วยวัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ รวมไปถึงการออกแบบลำตัวที่ลดพื้นที่สะท้อนสัญญาณ ซึ่งรวมเข้ากับระบบปล่อยสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงและเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับการล็อกเป้าได้ทันที ทำให้มันสามารถบินผ่านพื้นที่ที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนได้โดยมีโอกาสถูกตรวจจับต่ำมาก ข้อได้เปรียบนี้ทำให้ SR หกสิบเก้า ไม่ได้จำกัดเพียงบทบาทการลาดตระเวนเหมือน SR เจ็ดสิบเอ็ด แต่ยังสามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีเชิงลึกได้ด้วย ภายในห้องนักบินก็ถูกออกแบบใหม่อย่างล้ำสมัยมากขึ้น ใช้เทคโนโลยีคอกพิทแบบแก้วเต็มรูปแบบที่ทุกการควบคุมเป็นดิจิทัล แผงแสดงผลแบบสัมผัสที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบตามภารกิจได้ ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลการบินและสถานการณ์การรบเพื่อลดภาระของนักบิน นักบินสามารถสวมหมวกนักบินที่มีจอภาพเสมือนจริงบ่งบอกข้อมูลความเร็ว ทิศทางตำแหน่งศัตรูและเป้าหมายได้โดยตรงสิ่งนี้ทำให้การตัดสินใจในสภาพการรบที่ซับซ้อนสามารถทำได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ระบบอาวุธของ SR หกสิบเก้า ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเพราะถึงแม้มันจะเป็นเครื่องบินที่มีชื่อเสียงด้านความเร็วและการหลบหลีก แต่ก็ถูกออกแบบให้รองรับการติดตั้งอาวุธโจมตีที่หลากหลาย ตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะไกล มิสไซล์ความเร็วเหนือเสียงไปจนถึงอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon ที่ใช้เลเซอร์กำลังสูงเพื่อตัดระบบของศัตรู ขณะเดียวกันยังสามารถติดตั้งอาวุธโจมตีภาคพื้นดินเช่นระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม หรือมิสไซล์ร่อนทำให้มันสามารถทำภารกิจได้ทั้งในเชิงป้องกันและโจมตี การพัฒนา S R หกสิบเก้า ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพื่อโชว์ศักยภาพด้านเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการตอบสนองต่อความต้องการในสนามรบอนาคตที่ต้องเผชิญกับระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำและครอบคลุมมากขึ้น เครื่องบินขับไล่ธรรมดาไม่สามารถเจาะเข้าไปได้โดยไม่เสี่ยงสูง แต่เครื่องบินที่มีทั้งความเร็วสูงและความล่องหนจึงกลายเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุด และ S R หกสิบเก้า ก็คือเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ หลายฝ่ายมองว่า S R หกสิบเก้า จะเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทางทหารอย่างมาก หากถูกนำมาใช้งานจริงประเทศที่ครอบครองมันจะมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล เพราะสามารถบินเข้าสู่เขตป้องกันของศัตรูได้ โดยไม่ถูกตรวจจับและโจมตีเป้าหมายสำคัญได้ภายในเวลาไม่กี่นาที นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนที่ส่งข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บัญชาการสามารถวางแผนการรบได้แม่นยำขึ้น อย่างไรก็ตามด้วยความซับซ้อนของเทคโนโลยีค่าใช้จ่ายในการวิจัยและสร้าง S R หกสิบเก้า ก็สูงอย่างมหาศาลมีการคาดการณ์ว่าหนึ่งลำอาจมีราคาสูงกว่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกทั้งยังต้องการการบำรุงรักษาที่ซับซ้อนกว่าปกติ นี่จึงเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้หลายประเทศไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และอาจจำกัดการผลิตให้อยู่ในจำนวนไม่มาก แต่ถึงกระนั้นเพียงแค่ไม่กี่ลำก็อาจสร้างความได้เปรียบในสนามรบที่มากพอสมควร อนาคตของ S R หกสิบเก้า ยังเต็มไปด้วยคำถามว่าจะถูกนำมาใช้งานในรูปแบบใด จะเป็นเครื่องบินที่มีนักบินควบคุมตลอดเวลาหรือจะถูกพัฒนาไปสู่ระบบไร้คนขับเต็มรูปแบบ หลายฝ่ายเชื่อว่าการผสมผสานทั้งสองรูปแบบน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด โดยการมีรุ่นที่นักบินควบคุมสำหรับภารกิจที่ต้องการการตัดสินใจซับซ้อน และรุ่นไร้คนขับสำหรับภารกิจที่เสี่ยงสูงซึ่งไม่ควรนำชีวิตนักบินไปเดิมพัน ไม่ว่าจะในรูปแบบใด S R หกสิบเก้า ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีการบิน สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ S R หกสิบเก้า น่าสนใจไม่ได้มีเพียงความเร็วหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความเป็นไปได้ที่มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำสงครามในอนาคต หากถูกนำมาใช้จริงมันอาจจะกลายเป็นเครื่องบินที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกับ S R เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ที่ยังคงถูกพูดถึงจนถึงทุกวัน